ผักผลไม้บนผืนดินบริเวณนี้เป็นรางวัลตอบแทนให้กับหยาดเหงื่อและแรงงานของเกษตรกรที่ไม่เคยมีที่ดินทำกินของตนเอง แต่วันนี้พวกเขากลับมีผลผลิตจากการเกษตรจนสามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวโดยการทำเกษตรของชาวบ้านที่นี่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพของตนเองและคนในชุมชน
เราไม่ต้องไปหาของแพงๆมากินเรากินผักเราที่มันไร้สารพิษเนี่ยกินแล้วมันก็ดีกับร่างกายเราแล้วเราก็ได้อยู่กับบ้านด้วยได้อยู่กับครอบครัวด้วยแล้วก็ในหมู่บ้านเราก็เขามีสวัสดิการให้ แล้วก็เป็นสมาชิกก็ได้คุยกับเพื่อนๆได้มีความรู้สึกอบอุ่นอยู่ในหมู่บ้านเราไม่ต้องไปไกล
พื้นที่ตรงนี้นะเป็นที่ของวัดเก่านะทางประชาคมหมู่บ้านเนี่ย ต้องการพื้นที่ตรงนี้ มาจัดการให้ชาวบ้านที่ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยประมาณคนละ2 ไร่สามารถปลูกผักอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ได้ ส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะจัดการในเรื่องพัฒนาในเรื่องหาแหล่งน้ำให้
ที่มาของการจัดการที่ดินทำกินให้กับชาวบ้านตำบลทับพลิก จังหวัดสระแก้วนั้น เริ่มต้นจากการตรวจพบสารเคมีในเลือดของตำบลเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เกษตรกรส่วนใหญ่จึงหันหลังให้กับการทำเกษตรสารเคมี และเกิดเป็นโครงการร่วมสร้างหมู่บ้านพอเพียง เพื่อรากฐานสุขภาพที่ยั่งยืน บ้านสี่แยกทันใจ ตำบลทับพลิก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งสสส.เองก็เป็นผู้ร่วมขับเคลื่อนโครงการ
ในเบื้องต้นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะต้องเกิดจากภายในก่อนนะครับต้องให้ชุมชนเนี่ยรู้ว่า จริงๆแล้ววิถีชีวิตของเขาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย เขาต้อง มีการแข่งขันมีการดิ้นรนมากมายบางทีก็ทำให้ชีวิตแย่ลงก็มีนะครับ คราวนี้ทับพริกเนี่ยมันมีจุดแข็งอยู่อย่างหนึ่งคือมีพื้นที่ มีที่ดินอยู่นะครับเราจึงมาจัดระบบให้ พี่น้องเนี่ยสามารถมีที่ดินทำกินที่นี่แต่ก่อนนี้เมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยเรามีการสุ่มตรวจสารเคมีในเลือดนะของเกษตรกรนะพบว่ากว่า 60% เนี่ยมีค่ามาตรฐานของสารเคมีเนี่ยเกินกว่ามาตรฐานเราจึงพยายามชักชวนแล้วก็ รณรงค์ให้เกษตรกรเนี่ยเห็นอันตรายที่เกิดขึ้นจากการใช้สารเคมีในชีวิตประจำวันนะครับก็จึงรณรงค์มาปรับใช้ให้ชุมชนนี้เกิดวิถีอินทรีย์
การพัฒนาศูนย์เรียนรู้และการจัดกิจกรรมเรียนรู้อย่างต่อเนื่องให้กับกลุ่มเกษตรกรที่มีความสนใจการทำเกษตรแบบอินทรีย์ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงถือเป็นการเติมเต็มความรู้ให้กับชาวบ้านทุกคนในพื้นที่ได้เกิดการแลกเปลี่ยนกัน
ผลที่ตามมาก็คือว่าทำให้เขาเจ็บป่วยจากการใช้สารเคมีเนี่ยน้อยลงนะครับ ทำให้อาหารที่เขาบริโภคนั้นมีความปลอดภัย นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เขาสามารถหยิบยื่นความปลอดภัยคืออาหารที่ปลอดภัยเนี่ยให้กับคนอื่นด้วยเวลาเขาเกิดการรวมกลุ่มกันขึ้นเนี่ยมันก็จะมีเกิดการออมตามมา เป็นทุนสวัสดิการชุมชนซึ่ง ใช้ เมื่อในยามที่เขาเจ็บป่วยนะครับรู้จักแบ่งปันกัน สอนให้เขารู้จักการคว่ำมือและแบมือนะคือรู้จักการให้แล้วก็การรับ นะอย่างมีศักดิ์ศรีให้อย่างมีคุณค่ารับอย่างมีศักดิ์ศรี นะครับก็จะทำให้ชุมชนแห่งนี้เนี่ยมีความสมัครสมานสามัคคีกัน ด้วยวิถีที่พอเพียง
การจัดการสุขภาพแบบองค์รวมของชุมชนภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนอกจากเสริมสร้างสุขภาวะของชาวบ้านแล้วยังก่อเกิดสวัสดิการชุมชนทำให้ตำบลทับพริกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกลายเป็นหมู่บ้านต้นแบบสามารถพึ่งตนเองได้อย่างแท้จริง
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ